หลุด Avanza 2022 ค่า Xpander ตายคาที่ไหม ซื้อยาง4 เส้นลด 10% ฟรีจัดส่งติดตั้งถ่วงล้อตั้งศูนย์เติมลมไนโตรเจน 6 เดือนที่ blackcircles.co.th เรื่องยางคลิกเดียวจบ นี่คือภาพหลุด All New Toyota Avanza Veloz บนโชว์รูมแห่งหนึ่งในประเทศอินโดนีเซีย ยืนยันแล้วว่าจะไม่ใช้ชิ้นส่วนใดๆ และงานวิศวกรรมใดๆ ร่วมกับ Avanza รุ่นเดิมแต่อย่างใด สัดส่วนตัวรถไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันจะเน้นความยาว ความเหลี่ยมสันกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ดีไซน์ด้านหน้าได้รับอิทธิพลมาจาก Toyota RAV4 ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ แต่ดีไซน์ไฟหน้าเนี่ยดูเรียวคล้ายกับ Toyota Raize และทุกคนจะได้ใช้ไฟหน้า LED ด้วย สำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมใช้ชื่อ Veloz เพราะตลาดอินโดนีเซีย Avanza มี 2 รูปแบบก็คือ Avanza ดั้งเดิมที่มีกระจังหน้าแบบเรียบๆ และ Veloz ที่มีกระจังหน้าแบบหวือหวาสปอร์ตมากขึ้น คาดว่าน่าจะแยกชื่อออกจากกัน งานวิศวกรรมของตัวรถใหม่หมดจดเป็นแบบ DNGA ขับเคลื่อนล้อหน้าของ Daihatsu ล้วนๆ ที่คาดว่าน่าจะใช้ร่วมกับ Toyota Raize แต่เมื่อดูรถคันจริงกลับพบว่าสัดส่วนตัวรถแทบไม่เหมือนกับ Toyota Raize เวอร์ชั่นขยายร่างเลย เพราะบานประตูคู่หน้ามีขนาดใหญ่พิเศษและกว้างพอสมควร ดูเหมือนว่าจะมีการขยายระยะฐานล้อออกไปเพื่อการเข้าออกห้องโดยสารที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และมีเทคนิคการออกแบบร่วมสมัยคือ การออกแบบเสาดีให้มีแถบโครเมียมที่ลากยาวต่อจากเส้นด้านหน้า สิ่งที่เด่นและสะดุดตาของรถคันนี้จะเป็นดีไซน์ไฟท้าย สรุปแล้วดีไซน์ภายนอกไม่ได้เน้นความสวยสปอร์ตปราดเปรียวแบบ Mitsubishi Xpander นะ แต่มาในแบบที่พวกเขาถนัดและเอาใจรสนิยมลูกค้าชาวอินโดนีเซียอีกแบบหนึ่งมากกว่า คือ เน้นการดีไซน์เรียบๆ เน้นขนาดตัวถังที่ดูยาวและใหญ่นั่นเอง ความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งก็คือ การออกแบบภายในห้องโดยสารใหม่ทั้งหมด ไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลย แต่ดูดีกว่าหรูกว่า และดูเป็นผู้ใหญ่กว่า Toyota Raize ร่วมสมัยด้วยการติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบลอยตัวเหนือแผงแดชบอร์ด แผงแอร์ออโต้ใช้ร่วมกับ Toyota Raize ย้ายตำแหน่งปุ่มสตาร์ทมาแถวแผงกลางแดชบอร์ด พร้อมไฟเตือนต่างๆ แผงเรือนใหม่ออกแบบมาง่ายๆ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า เพิ่มความหรูหราด้วยวัสดุผ้าหุ้มแผงแดชบอร์ด ส่วนครึ่งล่างที่เป็นสีเบจ อีกภาพก็จะเห็นได้เลยว่ามีการดีไซน์แผงข้างประตูแบบขึ้นรูปชิ้นเดียว อาจจะไม่ได้ประดับวัสดุหรูหราอะไรมากนะ แต่ก็ดูหนักแน่นและน่าจะเน้นให้คนในครอบครัวเท้าแขนอย่างสะดวกสบายเหมือนกัน และออกแบบแผงหลังคาใหม่ให้สามารถติดตั้งหน้าจอ และช่องแอร์ที่ดูดี เป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น ในเวอร์ชันอินโดนีเซียจะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 1.3 ลิตร 96.5 แรงม้า แรงบิด 120 นิวตันเมตร และเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 104 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 136.4 นิวตันเมตร จับคู่ CVT แว่วๆว่าราคาจำหน่าย All New Toyota Avanza และ Veloz จะใกล้เคียงกับตัวเดิม ถ้าเป็นไปได้ในไทย ควรจะขายใกล้เคียงกับราคาเดิมด้วยเช่นกัน หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ